ไปดีทุกคนไปดีเด้อโอ้ยบ่ได้เปิดคลิปมาโดนเนาะมื้อนี้ก็เป็นมื้อเดินทางอีกแล้ว ต้องในห่างไกลลูกเมียเนาะ
สิไปไส
ไปอเมริกาปีที่3ที่กลับไปเนาะพี่เนาะ
อ่า
บรรยากาศคือเก่า คนมาส่ง ปีนี้อาจจะบุหลวงหลายแน่เพราะว่าแหวก็ไปนำเนาะ
ปีนี้มีคลิปงามๆเนาะ
สะดวกสบาย สิลงญาติก็ลงเนาะว่ามันก็สิลงสองมันคือกัน ลุงแจ็คก็มาส่งเนาะ
ถ่ายในเด้อมินเนอร์เพื่อจะได้พัก
ฟิว โอ้นี่เห็นบ่ลูกกล้องเหรอโอ้ไฟใหญ่แล้วนี่หลังจากไปอัปเดตดูผู้ใดที่เป็นแฟนคลับใน TikTok ก็จะเห็นเนาะ แต่ในซองนี้อาจจะบ่ค่อยได้อัพคลิปแต่ก็สิอัพเรื่อยๆลงมาดิ
มีคนถามว่าฟิวเว้าได้เลยบ่
เอ้าเอ้าเอ้า
บ่ทันได้เว้าได้เนาะ
ยังบ่ทันเว้าบ่ทันได้แต่ว่ามีคนพาก
แต่ว่า เหี่ยวเหี่ยวเลยกิน
เอออย่าโอเค
จริงๆฟิวเว้าได้ อยากนอนแล้วบ่
ค่อยเริ่มอยากนอนแล้วเว้ย
อยากโซ่หัวมันวะ
ปีนี้เขาไป มีแหวมีสุดาตุย มี Sophana มีนัดดาวเอลเอ็มดีเนาะที่ว่าไปเหมือนกันแล้วก็มีเอ็นทีวันที่ว่าเดินทางจากเวียดมาเจอกันอยู่ไทเปเขาสิไปเจอกันอยู่ไทเปครับเอ็นทีวัน เอทีเอสตาเจซามอนบอย งานใหญ่เรือน3คนก็ได้บ่ได้ไปเนาะเขาก็ได้สิได้ไปได้ เป็นทั่วประมาณ 4-5 บอลนี่แหละที่เขาจะทั่วเนาะ เดี๋ยวจะถ่ายเบิ่งบรรยากาศการเดินทางคือเก่าสิเป็นแบบใด จังที่ถ่ายเป็น บรรยากาศเดินทางให้เบิ่ง ตอนนี้ถ่ายเวลามันดีอยู่จักไปติดรถติดอยู่ไสยังบ่ทันมาฮอดอยู่ เอาแม่งหน่อยมั้ย เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่ฟิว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 ฮ่า ฮู้ เหมือนบ่ลูก
อืม
นอนเด้ออย่าสอแม่เด้อ
เอ้
โอเค
ตอนนี้เราอยู่ไสเด้อ
ตอนนี้เราอยู่ไทเปแล้วเนาะสนามบินไทเป แถวบริไทยเนาะย้อนว่าป้ากันงงๆอย่างๆอยู่กดเลย นี่จอกน้ำนี่
โอ้
นี่เอาจากไหนมา
เออ
เอา
ทันสมัยเนาะ
ทันสมัยอีกละ
ปากเก่าโอ้เบิ่งอะ เบิ่งกดเนาะ
请用冰开水。
โอ้ซื้อใส่เขื่อนได้เนาะ
โอ้ เย็นเจี๊ยบเลย
โอ้
เอาอีกจอกหนึ่งจอกนึง
เอา
น้ำหอด
请用冰开水。
จังจัง เรา ทุกคนตอนนี้ก็เขามาฮอดสนามบิน ลอสแอนเจลิสเรียบร้อยเนาะทุกคนผ่านตม.เรียบร้อยแล้ว เอากระเป๋าแล้วก็เตรียมไปทัวร์ตามงานที่ ระบุไว้เลยเนาะเจอกันเลยทุกคนได้ปะนี่
เจอเลยเนาะเอ็นพีวันแต่ว่าบ่ได้ทาย
ไอ้ที่บ้านเจอเข้ามาเจออยู่
อ่า
ไต้หวัน
กับเหย้าเออเด้า
Gặp nhau ở Đài Loan.
ไดรอน
Đài Loan.
นี่ครับกระเป๋า
เขาเป็น <laughs> ไกด์แปลให้ไอโซละมาไอโซก็เอติวันเนาะ ไอโซบอกเรามาเขาแปลเวียดให้เนาะ เอา
วันนี้ความเดินทางกัน7 คนเนาะ นี่ครับ NT1 มีแอลมีเฮามีแอลอาเอ็มดีสุรตุยแล้วก็นัดลาว
อ๋อ
ไปปะ
โอ้ฮอลลีวูด หอดแล้ว รู้สึกแนวใดกามไทยอยากนี่เทนับ
À, mỏi lưng vì chờ lâu quá,
มอยเรื่องอ่ะเราปวดหลังขาด้นร้ายพุ่นวะ
chờ làm thủ tục lâu quá.
เออขาเฮ็ดอันนั้นด้นปวด เฮ็ดเอกคนร้ายเนาะ โอ้มีแปรอีกช่องนี้ช่องไอโซช่องนี้โกอินเตอร์ว่ะมีไกด์มียังมีแปรอีก
เดี๋ยวอายาวเลยแล้วเจ้าเนี่ยพวก
เออ
ทีมงานเอ๋ยไม่น่ามาที่เป็ดไอสลองมาครับ
อ๋อมีทีมงานอยู่เนาะ
มาถาหับอยู่ก็ไลฟ์สดอยู่
คน
โอ้
คนเบิ่งอาจสิรับแล้วเนาะ ไลฟ์สดอยู่เนาะ ขาด้นปวด ฮะ เอ้าเอ้าเอ้ามึงเอ้าเอ้ามึงเอ้า
Thế phu
เอ้ามึง
gãy răng đấy. <laughs> Có quay được Quảng Ngãi không?
โอ้มึงจีบ
Do it again, do it again.
สวยมึงยังกูแหงหลาย
เอาอีกบ่
บ่ เชื่อ และ Hello hello
แล้วแล้วเจอ กัน
see you see you
โอ้เมื่อยหนังอยู่ เข้าบริไทยเบิ่งเนาะว่า มีแต่แบบ นั่งห่างกันแน่นิดนึง แถวนั่งข้างหลังเขาก็เลยบ่ได้ ถ่าย เอ้าคือให้หลาถือล่ะ
เฮ้ย นี่
หน้าตาว่าก็สีบัว
แมน
นี่ลงไปเพิ่มมันเจอละ ครับ
โอ้ ทันสมัยเนาะบ้านเมืองเรา
ทันสมัย
บ้านเมืองเขาทันสมัยแท้
มีถอดฟิวเลยตอนตกลุ่มอากาศได้หลายตกตกตก
อ่า เออ อ่ะ ขี่ยนต์อาจสิบ่ได้ถ่ายไอโซเนาะเพราะว่าค่าเบิ่งหนังเนาะอยู่เทิงยนต์ ถ้ามีดก็เปิดก็เบิ่งหนังแต่ว่าหลังๆมาหนังเบิ่งเฮาเนาะ
รับ
รับเนาะรับค่าหนัง บาย
ไอ้หลานั่งเบิ่งหนังร้านมาไห้อยู่ อยู่สักขาง โอ้ยหลาอีหลายโพ
มันอินโพดว่ะ
กินแห้ง กินจุดไหน ไป
บายฟัง
ไอ้หลาแล้วนี่กินเต้ากลุ่มอยู่ไอ้หลาเอ้ยมึงนี่ กินเต้ากลุ่มไอ้เหี้ย
ไม่ได้เท่า Hồi hộp không? Bình thường à? Yeah.
Mai thì nó sợ hôm nào lên sân khấu quên lời thôi.
เช็ดเสียนลังมาครับเช็ด ไปดี สบายดีไงไม่น่าสบายดีฮัลโหล สบายดี สบายดีสบายดีสบายดีฮัลโหล <laughs> ฮาย
ใกล้แล้วเนาะ
ฮัลโหล สวัสดีไอ้โอ
What's up? สบาย้ดี ออกมาหอดแล้ว
โอ้สบายดีเสียนหลัง
สบายดีไง
Hey, what's up, Hale?
โอ้ หาโดนบ่ไง
โดน
โอ้ยอยู่ไหนนะก็หาโดนกันเงาบักยาวๆนึง
เกือบบ่ได้ทานเนอะ
รู้สึก
โอเค
หิวเขาอยู่บ่
หิวเขาแล้วไปเดี๋ยวออกไป
โอ้รู้สึก
ไปใช้จังท้ายอัปเดตมาอีกทีนึง
จะได้เจอไอ้ฉลองอีกครั้ง
เราว่าไม่แล้วแบบนี้
เรามาอีก
โอ้มาหอดนี่เนาะมอนี่
อังโกอังโก
เออ
ทานเนาะ
เออ
สบายเลยรอบนี้เอาเมื่ออังโกสลองสื่อข้ามใหม่ฟิวแทงหนึ่ง
โอ้ แล้วเราจะมืออื่นเราจะส่งขึ้นยนต์ขึ้นแล้ว โอ้ FC เอาจังไห้ อ๋อ thank you ขอขอบใจภาษามงจะได้ปะ
หลายเด้อ
ขอบใจนะ
我เจ้า
ฮะ
我เจ้า
หัวเจ้า หัวเจ้าหัวเจ้าไฮ เอ็นซีวัน บ๊ายบาย
First time?
Yeah.
เปิดไทม์เทือแรก
แม่
เทือแรกที่ว่า
เฮ้ย
เทือทับอิ
เจอทวิตเนี่ย
เทือทับอิเทือแรกเทือทับอิ อันเดียวกันก็หมายเดียวกัน
You first time?
No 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 สามเทือแล้วว่า
เอ๊ะ ไปอีได้ปะ
You too. Alright, one more. Okay.
แลลาสเตอร์
Lobster.
บายบายอังโกสลอง
บ๊ายบายไอ้ไปกันเด้อไปกันเด้อ เอา
โอ้
โอ้ NT
NT รอ
โอ้
NT วัน
กูสตัว
กูสตัว
กูสตัว นิกอ
นี่ก็รอลูก
คนละ
หมอแมนเลย
กูสตัว
เหงียอะไรยี่
ก็
ยี่ก็
ยี่ก็
ยี่กอคืออย่าง
ก็
Meet you.
มิดยู
อ่ะ Let's go ลงมาเนี่ย
ไปเก่งมาเลย
เชี่ยอากาศ
หมอก
โคตรหนาวเลยหมอกลงอีก
ครับ
ไทยวันตอนรถอีกครั้งเลย
ฉันนี่พอดีอยู่
โอ้หนาวเลยเนี่ยอยู่ยังหนาวเลยหมอกลงขาวถีบอยู่
โอ้เจริญว่าบ้านเขา
ดาวเห็นบอกพระเอกก็คืออายนี่อายนี่เสือเราได้ ใส่เสือมานี่ก็เลยเห็นบอกโอ้ดาวเอ้ยเห็นบอกแขนคนมันเสือเก่าเสือกามมาตัว เอ้ยคอยหนาวน่ะนี่ เออไม่กูนุ่งแล้ว
เฮ้ยสิบ
สู้ไอ้ปนี้
ปิดคลิปแล้วนะ
จะก่อนจะ
ข้างนี้
ขั้นไหนหมดเลยครับ โอ้เทสลามาครับว่ะ ไปเนี่ย ขั้นไหนเหรอ
สองคนมาน้องก็ได้
ไป สองคนโอ้ไป เอาไปซื้อตักเลย
นี่วะ
นี่ซื้อตักครับ
เอาโบแมนดิแมนวะ โอ้ ย่า โอ้ย่าสบายดีเฟสโอ้
สบายดี
New collection
เอาอะไรก็ได้นี่แล้วปีนี้
โอ้งามงาม